น้อยหน่าทานเสร็จแล้วนำเม็ดไปเพาะได้เลยไหมวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ มาตามคำเรียกร้องนะครับที่สมาชิกถามกันมาว่าเขาทานน้อยหน่านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะนำเม็ดไปเพาะเนี่ยต้องไปผึ่งลมตากแดด เลยหรือไม่นะครับแล้วถึงจะนำไปเพาะได้นะครับวันนี้ก็เลยมา แชร์ประสบการณ์นะครับ ทั้งแบบทานเสร็จแล้วเอาไปผึ่งนะครับ และเอาไปตากแดดหรือเอาไปเพาะเลยนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงวันนี้ผมจะมาบอกในแต่ละประเด็นนะครับเริ่มจากประเด็นที่ เราทานนะครับผลน้อยหน่าที่สุกนะครับในมือผมนี่โอ้โหลูกแบบไม่สวยมากเลยนะครับคือข้างในนี่เนื้อขาวฟูแบบนี้เลยอันนี้เขียวฝ้ายเกษตร2นะครับหรือบางทีก็เรียกว่าฝ้ายเขียวเกษตร2นะครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลย ฟูๆนะครับ ก็ตัวนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นน้อยหน่าอะไรก็ตามนะครับ ที่สมาชิกถามมานะครับก็อาจจะเป็นน้อยหน่าโบราณนะครับเป็นน้อยหน่าที่ซื้อมาจากท้องตลาดแล้วอยากจะเพาะเม็ดเอาไว้รับประทาน หมายถึงว่าเพาะเม็ดนะครับแล้วก็ปลูกต้นเอาไว้รับประทานนะครับ ที่บ้านหรือว่าในสวนเอาไปปลูกหัวไร่ปลายนาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะนำเม็ดเมื่อเราคายเม็ดออกมาเนี่ยแล้วจะนำไปเพาะเนี่ย ได้เลยไหมนะครับเอาประเด็นแรกที่ถามมาก่อนนะครับก็คือพอทานเสร็จ จำเป็นจะต้องเอาไปผึ่งไหมเอาไปตากแดดไหมนะครับก็คือสามารถที่ จะนำไปเพาะได้เลยนะครับอันนี้คือต้องตอบคำถามว่าเมื่อทานเสร็จแล้วเอาเม็ดไปเพาะได้เลยนะครับ เม็ดก็จะ ขึ้นเร็วกว่า แบบที่นำไป ผึ่งลมหรือตากแดดนะครับเพราะว่า บางทีเราไปผึ่งลมเนี่ย การกำหนดระยะเวลาก็อาจจะต้องมาแค่ เม็ดมันเขาเรียกว่าจากมันเปียกๆนะครับอาจจะเปียกน้ำลายเรานี่แหละ ก็อาจจะทำให้มันแห้งนะครับเพื่อที่จะเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้เพาะนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเก็บใส่ถุงนะครับแล้วก็มัดปากไม่ให้เม็ด เกิดการแห้งมากไปกว่าตอนที่ผึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการตากแดดนะครับ ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าจะทำให้เม็ด แห้งกว่าเดิมพอแห้งกว่าเดิมการเพาะก็จะยากขึ้น พอการเพาะยากขึ้นนะครับเม็ดที่เราใส่เข้าไปนะครับมันก็จะอัตราการงอกนะครับ น้อยกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบ3วิธีก็คือทานเสร็จ นำเม็ดไปเพาะกับทานเสร็จผึ่งลมและนำไปเพาะกับทานเสร็จนำเม็ดไปตากแดดและนำไปเพาะนะครับก็เริ่มจากวิธีแรก กับวิธีที่2เนี่ยคือทานเสร็จแล้วนำไปเพาะเลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกของเม็ดนะครับก็จะทำได้ดีกว่า นะครับส่วนอันที่2ก็คือทานเสร็จแต่ยังไม่มีเวลาเพาะก็ผึ่งลมนะครับแล้วนำมาเก็บในถุง เปอร์เซ็นต์การงอกก็ยังถือว่าดีกว่า การที่ทานเสร็จแล้วเอาไปตากแดดนะครับไอ้ที่ในการที่เราเอาไปตากแดดเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เม็ดข้างในนะครับที่เป็น เซลล์ของเม็ดที่มันจะงอกนะครับมันจะทำให้มันแห้งลงไปกว่าเดิมนะครับ และ ในการที่เพาะเม็ดแบบ ทานเสร็จแล้วและนำไปเพาะเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ครีมนะครับเอามาหนีบหัวของน้อยหน่าเลยเพราะว่า ถ้าตัวนี้เองไม่ต้องมีการกระตุ้นในเรื่องของเพิ่มความชื้นให้กับเม็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประเด็น เอาไปผึ่งลมนะครับกับประเด็นที่เอาเม็ดไปตากแดดเนี่ยอาจจะต้องช่วยในเรื่องของการ บีบหัวของน้อยหน่านะครับทำให้ เอาไปแช่น้ำเนี่ยมีน้ำเข้าไปในเม็ดแล้วก็จะทำให้เรื่องของการกระตุ้นความชื้นของเม็ดเนี่ย ดีกว่าเดิมและทำให้อัตราการงอกเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพา มาดูว่ากระถางที่ผม ทดสอบว่าเอาเม็ดจากที่เราทานเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใส่กระถางเลยนะครับมันจะ โตเร็วไหมแล้วงอกได้เร็วไหมนะครับเดี๋ยวหยิบมาโชว์ อันนี้คือในช่วงของน้อยหน่าที่สุกช่วงฤดูกาลแรกๆนะครับก็เพาะแล้วประมาณ3เดือนนะครับเนี่ยต้นก็จะโตประมาณนี้อันนี้เกิดจากที่ทดสอบก็คือนำเม็ดที่เรา ทานเสร็จคายออกมานะครับแล้วก็ไปหมกดินเลยนะครับเพื่อที่จะ ทดสอบให้ดูนะครับว่าต้น งอกเร็วไหมและต้นโตไวไหมนะครับก็เรามีการพิสูจน์แล้วก็ใส่กระถางไว้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่จะมาทำวิดีโอให้กับสมาชิก ที่ได้มีการถามมาสัก หลายเดือนแล้วนะครับก็ช่วงน้อยหน่าที่มันเริ่มสุกเริ่มแก่นี่แหละก็ถามกันมานะครับวันนี้ก็เลยมาทำคำตอบให้นะครับสำหรับ การที่ทานน้อยหน่านะครับ แล้วนำเม็ดไปเพาะเนี่ยสามารถทำได้เลยไหมนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับและอัตราการงอกก็ถือว่า ดีและทำให้ต้นโตไวนะครับอาจจะ เมื่อโตขนาดนี้อาจจะต้องเอาไปแยกถุงนะครับหรือจะเอาไปแยกถุงตั้งแต่ตอนที่เรานำเม็ดไปเพาะนะครับก็อาจจะใส่ ถุงหนึ่งประมาณ2เม็ดนะครับก็เพื่อที่จะเอาไว้ คัดต้นที่มันสมบูรณ์นะครับไปปลูกให้มันเป็นเหลือต้นเป็นต้นเดียวๆนะครับก็ลองนำวิธีที่ผมสรุปเอาไปใช้กันดูนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้อยหน่าสุกเริ่มทยอยออกสู่ท้องตลาดใครอยากจะเพาะเม็ดน้อยหน่านะครับก็ลองเอาวิธีที่ผมได้มาสรุปเนี่ยเอาไปเพาะกันดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ